สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสบายดีกันไหมคะทุกคนกบก็สบายดีค่ะทุกคนจ๋าก็ มีเรื่องมานั่งพูดคุย จะบอกว่าเป็นคำ เตือนหรือว่าเป็นคำแนะนำกบขอ ใช้ว่าเป็นคำแนะนำก็แล้วกันนะคะทุกคน ก็ สืบเนื่องมาด้วยประสบการณ์ตัวเองนะคะก็จริงๆแล้วเราก็ได้ยินเรื่องราวแบบนี้มานานมากแล้วแหละมาได้สักพักหนึ่ง ก็คือนานอยู่พอสมควรนะคะทุกคนเรื่องการไปกินอาหารในร้านอาหารต่างๆที่ ส่วนมากคนที่มาพูดคุยกันก็จะเป็นคนที่ลาสเวกัสนะคะทุกคนจ๋าแต่ทีนี้กบก็เลยมีความรู้สึกว่า ตอนแรกอ่ะก็ไม่คิดว่าจะพูดเรื่องนี้นะคะทุกคนแต่พอมาเป็นเจอเข้ากับตัวเองก็เลยอยากจะมาแชร์แบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่หรือทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้ฟังนะคะเพราะว่ากบว่า มันจะมีหลายๆร้านที่เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ท่านไหนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ฟังเพื่อเป็นความรู้นะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน เมื่อก่อนเนี่ย ตั้งแต่ส่วนมากเวลาพวกเราสองคนนะไปกินข้าวร้านอาหารนะคะทุกคนไปกินข้าวร้านอาหารต่างๆส่วนตัวแล้วกบจะเป็นคนชอบเช็คนะคะชอบเช็คว่า อาหารจานนี้ราคาเท่าไหร่ อาหารจานนี้ราคาเท่าไหร่เช็คแบบดูบิลนะคะเวลาเรากินอาหารเสร็จก็บิลก็จะมา เวลา กบพูดวนไปวนมาเอาใหม่เริ่มใหม่เนาะหมายความว่าเวลาเราไปกินอาหารตามร้านอาหารต่างๆนะคะแล้วก็เวลาเราคิดเงินนะคะคิดเงินให้เขามาจ่ายตังค์หรือว่าเช็คบิลอะไรแบบนี้นะคะ ก็กบก็จะตรวจทานบิลทุกครั้งเลยนะคะทุกคน ทุกครั้งทุกคนจะเห็นว่ากบก็จะแจ้งราคาอาหารให้ทุกคนทราบใช่ไหม ว่า ราคาอาหารจานนี้เท่าไหร่จานนั้นเท่าไหร่กบให้ทิปเท่าไหร่ทุกคนพอจะทราบเพราะว่ากบจะอธิบายรายละเอียด ทุกอย่างในคลิปให้ทุกคนได้ฟังนะคะ แต่มันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะคะกบจะไม่ขอเอ่ยนะคะจริงๆแล้วเรื่องราวแบบนี้นะเขาแชร์กันมานานมากแล้วค่ะทุกคนแต่ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองนะคะทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ มีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะกบก็ไปกินข้าวปกติกบก็จะเป็นคนตรวจทานบิลต่างๆนั่นแหละแต่วันนั้นมีความรู้สึกว่า เราไม่ตรวจเพราะว่าคิดว่าเป็น คนบ้านเดียวกันไหมอะไรประเทศเดียวกันไหมอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ตรวจนะคะทุกคนไม่ตรวจเช็คอะไรเลยนะคะก็คือบิลมาปุ๊บก็บอกกบก็ใส่ กบก็จะกินอาหารไม่ค่อยหมดใช่ไหมกบก็จะเอาอาหารใส่ถุงใส่กล่องนะคะ ตักอาหารใส่กล่องที่นี่กบก็พอดีบินมาใช่ไหม กบก็ให้คุณอำนาจน่ะเอา card ให้เขาเลยโดยที่ ปกติกบอ่ะจะถ่ายรูปก่อนปกติกบจะเอามาถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็จะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเห็นว่าราคาเท่าไหร่แต่วันนั้นน่ะ เนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะความสะเพร่าหรือเปล่านะหรือว่าอะไรใดๆกบก็ไม่แน่ใจเพราะแต่ปกติกบไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยทุกคนไม่ได้เป็นคนที่แบบ สะเพร่าขนาดนั้นหรือว่าไม่เช็คไม่ดูราคาเพราะว่ากบอาจจะชอบพูดคุยบอกทุกคนว่าราคาเท่าไหร่อาหารยังไงถูกไหมแต่วันนั้นไม่รู้เป็นอะไรนะก็เลยแบบว่าไม่ได้คิดอะไรก็เลยแบบ ก็เลยให้คุณอำนาจเอา card ให้เขาไป ก็คือเอาบัตรนั่นแหละให้เขาไปเอาบัตรเสร็จปุ๊บกลับมาเขาก็คุณอำนาจก็ มันจะมีกระดาษปกติเนี่ยทุกๆร้านอาหารที่กบไปเจอนะอันนี้ส่วนตัวนะคะประสบการณ์ส่วนตัว ร้านอาหารที่กบไปเจอน่ะส่วนมากก็จะ มี2กระดาษแผ่นเหมือนกันนะหมายความว่า2กระดาษก็จะเหมือนกันหมายความว่าลักษณะ บิลน่ะเหมือนกันก็จะบอกว่าอาหารข้าวผัดเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่ ข้าวเหนียวเท่าไหร่ต้มยำเท่าไหร่ต้มแซ่บเท่าไหร่อะไรแบบนี้ใช่ไหมก็จะบอกรายละเอียดตรงนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแต่ฝั่งนี้ข้างล่างก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราเขียนว่าเราจะให้ทิปกี่เปอร์เซ็นต์แต่ฝั่งนี้ไม่มีนะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นต้นขั้ว ส่วนบิลที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยมันจะต้องมีบอกว่าอาหารเท่าไหร่อะไรแบบไหนเราดูแล้วก็ ทั้งหมดกี่บาท ให้ทิปเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ข้างล่างแต่ร้านนี้ไม่เหมือนกับทุกๆร้านที่กบเห็นกบก็แปลกใจอยู่กบก็แปลกใจอยู่กบก็บอกอ้าวที่รักทำไม ไม่บอกรายละเอียดอาหารว่าราคาเท่าไหร่ กบก็แค่คิดเฉยๆแล้วก็คุยกับคุณอำนาจทำไมไม่บอกงั้นเราจะรู้ได้ไงเราจะไปบอกเพื่อนๆได้ยังไงล่ะว่ามันราคาเท่าไหร่อาหารราคาเท่าไหร่ถูกไหมกบก็คิดแบบนี้กับคุณอำนาจทีนี้ก็ไม่ได้คิดไม่คิดอะไร เสร็จปุ๊บก็โอเคเขียนทิป ไปก็ให้ 18% นะทุกครั้งก็เริ่มที่ 18% กบก็ส่วนมากก็จะให้ 18% ถ้าเริ่มต้นที่ 18 ก็ให้ 18 นะคะเพราะว่าคิดว่าส่วนมากกบก็ให้เพราะว่าไม่ได้มีอะไรส่วนมากเอาอาหารมาวางความคิดเห็นส่วนตัวก็เอาอาหารมาวางก็ไม่ได้แบบพูดคุยอะไรกับพนักงานมากมายอะไรแบบนี้ก็แค่นั้นทีนี้เสร็จปุ๊บ 18% วันนั้นก็ ให้ทิป 18% บวกกับราคาอาหารนะคะก็รวมเรียบร้อยแล้วก็โอเคเข้าใจได้พอไปถึงที่รถ กบก็ส่วนมากกบก็จะถ่ายบอกทุกคนว่าโอเคกบกินอาหารวันนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้โอเคก็จบไปผ่านไปประมาณ2วันนะทุกคนผ่านไปประมาณ2วันก็มีคนไทยที่นี่แหละก็เอามาเขียนในกลุ่มเหมือนกันเขียนในกลุ่มเหมือนกันตอนแรกไม่ได้คิดอะไร ทีนี้เสร็จเอามาแชร์ว่าเนี่ย get to a point คือความหมายที่กบกำลังจะสื่อ ต่อ6นาทีถึงเข้าใจ ก็คือ เวลาที่เขาบิลมาน่ะเราต้องตรวจดูบางร้านทุกคนบางร้านเขาจะบวกทิปเลย ทุกคนเข้าใจไหมแต่ว่าประสบการณ์ตรงที่กบ ไปกินหลายๆร้านจะยังไม่เจอแต่ร้านเนี้ยกบไม่รู้ โอเคกบไม่รู้แต่ทุกคนมาฟังนะกบไม่รู้ว่าเขาบวกหรือเปล่าอันนั้นไม่ได้คิดอะไรแต่ว่ามีคนมาแชร์เรื่องราวนี้เป็นร้านเดียวกันกับที่กบไปกิน ทุกคนพอจะเข้านึกภาพออกได้ไหม เป็นร้านเดียวกันที่กบไปกินเสร็จปุ๊บกบก็มาเอะใจโอเคตอนแรกไม่ได้คิดอะไรนะแต่พอมีคนมาโพสต์ว่าร้านเดียวกันก็เลยเอา receipt นั่นแหละกบก็เก็บมาทุกครั้งมาบวกนะทุกคนเอ๊ะวันนั้นเราสั่งอาหารไป3อย่างมีน้ำ2แก้วข้าว2อันก็คือข้าวสองเสิร์ฟ ข้าว2ที่ อาหาร3อย่างน้ำ2แก้ว เอ๊ะคิดยังไงคิดไปคิดมายังไงมันก็ไม่ได้ในราคาที่เขาให้เรามา เอ๊ะหรือว่ายังไง หรือว่ายังไงก็เอ๊ะในใจเหมือนกันแต่เอ๊ะหรือว่ายังไงเสร็จปุ๊บก็บวกทิปไปอีก13เหรียญมันก็ยังไม่ถึงยอด ที่กบเขียนอะวันนั้นอะแต่พอเราบวก double tip ไปเอ้า ราคาเดียวกันเลย ทุกคนเข้าใจไหมสมมติว่าเขาให้สมมติว่าโอเคสมมติว่า3บาทนะสมมติว่า3บาทกบก็จ่ายไป3บาท แต่พอกลับมาถึงบ้านคิดค่าอาหารทุกสิ่งทุกอย่างไม่ถึง3บาทแต่พอบวกทิปไปก็ยังไม่ถึง3บาทอีกแต่พอบวกทิปที่เราให้ไปวันนั้น มันถึง3บาทเฉยนั่นหมายความว่ากบก็จะมาบอกทุกคนว่าบางร้านนะทุกคนให้เราอะเป็นผู้บริโภคหมายความว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราควรจะ ดูเราควรจะตรวจทานบิลนะทุกคนตรวจทานบิลเพราะว่าหลายๆที่เขาจะบวกทิปแล้วทุกคนเข้าใจใช่ไหมถ้าเขาไม่ได้บวกทิปเราก็ให้ทิปตามมารยาทอยู่แล้วแต่ถ้าเขาบวกทิปแล้วก็ขึ้นอยู่กับบุคคลกับทุกๆท่านว่าวิจารณญาณว่าจะให้เพิ่มหรือไม่ให้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะทุกคนแค่อยากจะนำมาแชร์ทีนี้พูดคุยกับลูกสาวคุณอำนาจก็มันก็จะมีแบบนี้ร้านแบบนี้เยอะอยู่นะไม่ใช่มันก็จะมีร้านแบบนี้อยู่อะไรแบบเนี้ยตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะ ไม่ได้คิดอะไรทุกคนเข้าใจไหมไม่ได้คิดว่า เพราะว่ากบกินอาหารทุกครั้งกบจะดูบิลทุกครั้งแต่เขาก็ไม่มีบวกทิปเพิ่มนะไม่มีร้านอาหารที่กบกินหลายๆร้านที่กบพาทุกคนไปกินไม่มีบวกทิปเพิ่ม แต่ว่าจากนี้เป็นต้นไปบอกตัวเองเตือนตัวเองคุณอำนาจก็บอกว่าจะเตือนตัวคุณอำนาจด้วยเตือนตัวเองด้วยคือเราจะต้องเช็คบิลนะเช็คดูรายละเอียดว่าเขาบวกทิปด้วยหรือเปล่าบางร้านเขาบวกมาเลยแต่ถ้าบางร้านไม่บวกมาเราก็ให้ทิปนั่นแหละโอเคทุกคนกบก็ฝากทุกคนนะแบบว่ามันเป็นเราเป็นผู้บริโภคนะทุกคนเราก็ไม่อยากให้ใครมาเอาเปรียบเราเนาะเราก็ไม่อยากแบบจะโดนแบบคนเอาเปรียบถูกไหม คือแบบเป็นความรู้ก็แล้วกันแบบว่าให้เช็คและตรวจทานให้ดีนะทุกคนก็เอามาเป็นวิทยาทาน กบพูดไม่ถูก <laughs> นั่นแหละทุกคนแบ่งปันความรู้ให้ทุกคนได้แบบได้รู้นะ โอเคค่ะทุกคนกบก็พูดยาวก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะทุกคนขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กบทุกวันทุกคลิปเลยค่ะทุกคนทุกคนอย่าลืมเช็คนะคะไม่ว่าจะกินอาหารหรืออะไรก็ตาม หรือว่าเราไปจ่ายตังตลาดก็ตามก็เช็คเรามันเป็นสิทธิ์ของเราทุกคนก็อย่าลืมเช็คนะคะว่ามันถูกต้องหรือเปล่าตรวจทานให้ดีค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ